มาครับเพื่อนๆ ท่านผู้ชมทุกท่าน พามายังตลาดสดไอยรานะครับ คลองหลวงครับตลาดไอยราครับ มาเบิ่งเนื้อน่องลายบ้านนี่ครับ สวยๆอย่างนี้ครับสองร้อยสิบบาทครับผม โอ้สวยๆอย่างนี้ครับสองร้อยสิบบาทครับผม ส่วนเศษเนื้องามๆครับ เนื้องามเลือกได้ครับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับผม อันนี้เนื้อดีนะครับเศษเนื้อดีๆครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับผมโอ้สุดยอดของความงามเลยครับผม ครับ อันนี้เนื้อก้อนครับ เนื้อก้อนนี่ครับสองร้อยสิบบาทครับผมโอ้ สุดยอดเลยครับผม ส่วนนี้เป็นดีครับ เป็นดีเป็นเนื้อครับ นี่เนื้อสันนอกเฮ็ดสเต็กครับผม ลิปอายนี่ครับผมโอ้เนื้องามๆเลยครับผม นี่ครับเนื้อย่างครับ เสือร้องไห้ครับผมโอ้งามทั้งนั้นเลยครับ ส่วนนี้เป็นเครื่องในต้มแล้วครับ เลือกได้เลยครับกิโลละแปดสิบบาทครับ มักอันใดเลือกครับมีขอบกระด้งมีปอดมีม้าม มีผาขี้ริ้วครับผมโอ้อยู่ในนี่ครับผม นี่ร้านนี้คือกันครับผมร้านติดกันครับผม อือหือ นี่ครับเบิ่งเนื้อเขา ไอ้นี่เป็นเอ็นหมูเอ็นวัวครับแต่ว่าถ้าได้ต้มเขาไปต้มเองนะครับผม เปิดไปหอยมิวก็มีครับผมหอยเอเล่นี่ เบิ่งเนื้อเขาครับผมอืมงามน่ากินครับผม เนื้อหั่นแล้วนะครับผม น้องวัวขายยังไงนี่
อ่าน้องวัวพี่โลสองร้อยหกสิบของเพิ่งมาเนี่ยสดๆเลย
เออเพิ่ง
นานๆจะได้มา
น้องวัวโล
มีบ่อยๆแล้วนี่ของสดๆเลยครับ
โอ้น้อง
ตัวนี้แหละทอดมา
โอ้น้องวัว โลละสองร้อยหกสิบบาทครับ สดๆทั้งนั้นเลยครับโอ้ครับผม งามๆเลยครับเนื้อครับ เนื้อเขางามๆเลยครับผม
เริ่มก็มีราวนมอะไรมีครบทุกอย่างพี่
เออมีหมดเลยกัน
น่องกุ้งน่องกรอบ
เห็นบ่ครับผมโอ้ลิ้นก็มีนะ นี่ครับเนื้อน่องไหลครับผม นี่ครับ
ไลฟ์สดอยู่ป่ะทำไอ้นี่อยู่
เออ เออนี่ครับผมนี่ร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมเออนี่เส้นเนื้อครับผม นี่ครับผม ร้อยสามสิบครับผม นี่ครับอือ อันนี้เป็น ปากน้ำครับร้อยสามสิบบาทครับผม
ดีวัวก็มีโลสามสิบกิโลสามห้านะครับ
ดีดีดีถุงก็มีครับ โอ้โหนี่ครับ มีเส้น
ของแท้ๆเลยเนี่ย
เออของแท้ของแท้ครับผม เออ นี่ครับ ร้านเนื้อครับผมอุ้ยงามๆทั้งนั้นเลยครับผม เออ ถามมาเบิ่งร้านนี่ครับ เศษเนื้อนี่ครับเจ็ดสิบบาทครับผม กองนี่ร้อยกิโลละร้อยครับผม ร้อยยี่สิบครับผมโอเค นี่ครับผม นี่ครับผมโอ้นี่ ลิ้นโลละสองร้อยครับ ปากหนามครับผม บางเศษเนื้อตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทครับผมร้อยห้าสิบบาท สันหกสิบร้อยหกสิบบาทก็ยังงามงามอย่างสิแหละครับผม งามครับเนื้องามอยู่ครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมโอ้ ตลาดไอยราครับตลาดสดไอยราครับผมอือหือนี่ครับผม อันนี้ร้อยแปดสิบบาทถึงๆครับผมโอ้นี่ครับ ส่วนนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับผมราคาติดไว้เลยครับ นี่เอ็นครับเอ็น เอ็นครับว่าท่านต้มไปต้มเอาเองครับผมอือหือนี่ครับผม นี่ครับผม อืมนี่ครับ นี่ครับผม เออ อันนี้เลือกได้ครับผม เครื่องในครับผม เครื่องในต้มแล้วครับกิโลละเก้าสิบบาทครับสวยๆเลยครับผมโอ้ สวยๆครับผม อืมโลเก้าสิบบาทครับ นี่ก็ลูกชิ้นเนื้อนะครับ นี่ครับ ดีเขามีเห็ดไหวครับผม ดีเป็นถุงก็มีครับ เออเป็นพ่วง ดีสดเป็นพ่วงอย่างสี่ก็มีครับผมนี่ครับดีเป็นพ่วงอย่างสี่ นี่เป็นถุงอย่างสี่ก็มีครับดีแท้ครับผม พ่วงนมยางครับผมอือหือนี่ครับ งามๆครับผม ไอ้นี่เนื้อแดดเดียวครับเขาหมักไว้เรียบร้อยแล้ว เอามีหน้าที่เอาไปตากแล้วก็ไป ทำอาหารกินเลยครับผมกิโลละสองร้อยบาทครับ อันนี้เนื้อสไลด์เนื้อหั่นครับ นี่ครับสวยๆสิ กิโลละเก้าสิบบาทครับผมอือ
ที่ทำแดดเดียวมัน
ไอ้นี่เนื้อบดครับ สองร้อยยี่สิบบาทครับงามๆเลยครับผมโอ้ อันนี้เศษเนื้อครับผมโอ้ เบิ่งครับโอ้ เนื้องามๆทั้งนั้นเลยครับผม เนื้อเขางามครับผม นี่ครับผม นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผม โอ้ นี่ครับกิโลละสองร้อยห้าสิบบาทครับผม เบิ่งทีละครับงามบ่ โอ้เนื้องามขนาดครับเนื้องามครับผมอือหือนี่ นี่ ไอ้นี่สองร้อยครับ แล้วเป็นเนื้อสันจังบ่โอ้ครับผม นี่ครับ โอ้ครับผม นี่ครับ เนื้องามๆเลยครับผมอือหือ นี่ครับ ผู้ใดมักเนื้ออยู่ไกลครับ มันก็จะต่อกับตลาดไอยรากับตลาดไทยใกล้ๆกันครับนี่ครับ นี่ครับผมโอ้เบิ่งเนื้อเขา นี่ครับ อันนี้เป็นสันนอกไอ้สันในครับผม สันในครับงามๆครับผมอือหือนี่ครับผม งามน่ากินครับผมโอ้เนื้องามเนื้อเนื้องาม เออ นี่ครับ ก็ให้ทุกคนมาเบิ่งอื้อหือนี่ครับผม นี่ครับผมอื้อหือ นี่ครับ แต่นี่เลือกได้เลยครับเลือกได้เลยครับผม อือหือนี่ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศตลาดเนื้อ ไอยราครับ นี่ร้านเนื้อนี่ครับผม ผู้ใด มากินเนื้อ มาหาเบิ่งแถวนี้ได้ครับผม เออพวกผมโอ้เนื้องามๆทั้งนั้นเลยครับผม นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม มาเลือกว่าซื้อมาหาได้ครับ ตลาดไอยรานะครับตลาดสดไอยราครับผมโอ้คุณครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม มาซื้อมาหาได้ครับ นี่ครับ อือหือ โอ้ นี่นะครับผม พวงนมก็มีครับร้านนี้พวงนมก็มี ปักซื้อพวงนมไปย่างนี่ครับผม โอ้ โอ้ เปิดก็สั่งครับ โอ้คุณ
อันนี้ก่อน
โอ้ครับผม อือหือ อันนี้ไม่ใช่สันในมันสันในป่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมจะไปทำเค็ม
เหรอ เออแล้วโอ้ เออ ครับผม โอเคครับโอเคนะครับพามาย่างตลาดสด มองขายเนื้อที่ตลาดไอยราด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับผม